สวัสดีมีพนักมาแจก ก็คือขั้นแรกมาไปปิด แอนตี้ไวรัสก่อนทุกคนเข้าไปที่นี่ปิดให้หมดเลยนะ ปิดให้หมดเลยแล้วก็ เข้าไปที่แตกไฟล์รหัสแตกไฟล์คือ1นะทุกคน ดาวน์โหลดตรงไหนก็แตกไฟล์ตรงนั้นแนะนำให้สร้างโฟลเดอร์ก่อนถ้ามันหายแนะนำมาที่แอนตี้ไวรัสเหมือนเดิม มาที่แอนตี้ไวรัสแล้วก็เข้า ตัวที่เลื่อนมา แล้วก็ตัวที่2เข้าไปที่โฟลเดอร์ คลิกตรงที่โหลดมาที่ผมสร้างก็คือ พาแนล เดี๋ยว เนี่ย รหัสแตกไฟล์1นะทุกคน ส่วนรหัสเข้าพาแนลอยู่ในวิดีโอนะ แล้วก็กด run admin ขึ้นมาเลย เดี๋ยวเกมจะหลุด เดี๋ยว run admin ขึ้นมา โอเคนะทุกคนก็ใส่รหัสไปรหัสในวิดีโอครับทุกคน ตัวแรกคือล็อกหัวไม่ใช่ล็อกหัวลากขึ้นหัวต้องลากขึ้นนิดนึง มันจะไม่ได้ล็อกเวอร์อ่ะ อันนี้ยังไม่ติดนะ น่าจะติดแล้ว เนี่ยถ้าผมไม่ลากจะไม่ขึ้นเลยเห็นไหม คือลากนิดนึงอ่ะมันจะ เพราะมัน 90% ส่วนตัวที่2ก็คือ AW ล็อกตัวตัวนี้เนียนเลยทุกคน เนี่ยดูที่ FPS นะ ว่ามันต่ำหรือเปล่าทำกระตุกอ่ะถือว่าใช่ เนี่ยอันนี้มันล็อกหัวละ ไม่ใช่ล็อกเลยลาก เราไปหนึ่งทุกคน ตัวที่2ก็คือ เดี๋ยว เนี่ยปะอันนี้ไม่ได้ลากนะเนี่ยอันนี้ลาก คือลากนิดนิดเดียวอะ ถ้าไม่ลากคือจะไม่ขึ้นเลยเดี๋ยวผมยิงให้ดูเนี่ยปะ ลากนิดนึงเนาะคือมันจะเนียนมันไม่ได้เวอร์นะทุกคน ผมไม่แจกคือปลอดภัยแน่นอน เนี่ยผมไม่ลากนะ มา AW ทุกคน เนี่ยตอนเนี้ย AW ล็อกเนาะ เปิดหมดเลยก็ได้ทุกคนปลอดไฟตัวเนี้ยแต่ว่ามา เปิดตามผมอะไม่บินแน่นอนละฮะอันนี้คือผมเล่นเซิร์ฟนอกเนาะ รหัสก็เลยกะ ล็อกทุกคน คือเล่น G4 ชนะติดแน่นอน ผมไม่แจกฟรีทุกคนผมไม่ได้ขายเนาะ ในดิสนะครับผมลิงก์โหลด มา อันเนี้ยยิงยังไงก็โดนตัวที่2ก็คือเปิดมองก็ดูตัวนี้สำคัญนะทุกคนถ้าเปิดไม่เป็นโดนแบนนะ แบบ เอาเมาส์มาจี้ตรงเนี้ยตรง BlueStacks หรือว่า MSI 5 แนะนำ MSI 5 นะทุกคน มันจะไม่โดนแบน เปิดตามผมนะ เปิดมั่วโดนนะ เอาตัวนี้ทุกคนตัวเนี้ยปลอดไฟเนี่ยมองได้ยิง มองทะลุทุกคน แค่มองก็โกงอยู่แล้วใช่ไหมในคอมอ่ะ นี่อ่ะโอเคนะทุกคน สับเร็วอ่ะ AWL จะติดสนิม รหัสนะครับผมอยู่ในวิดีโอดูคลิปให้จบนะใจซ้ำ คือมันจะไม่เข้าหัวแล้วก็ไม่เวอร์เวอร์ SW ก็มีโอกาสเข้าหัวถ้าลากขึ้นทุกคน เดี๋ยวผมไปลอง Desert นะ ลงเรเวอร์การ์ดจอใหม่ เนี่ยมา ติดรัวๆแล้วนะถ้าโดนนิดนึงอ่ะ อันนี้ถือว่าติดแล้ว คือมันจะเนียนมากดู ชิลทุกคนสับไปชิวๆยิ่ง M500 ยิ่งเนียนเล่น C4 อ่ะมันจะไม่ได้เวอร์นะถ้าใคร ลากเก่งอยู่แล้วก็ นั่นแหละ แนะนำเล่นกับบายฟ้าเนาะมันจะเจอกับมือถือมาทุกคนเนียนนะอยู่ไกลอ่ะ ดันแรง C4 อยู่ทุกคนไม่โดนแบนแน่นอน สับ AW ดิ เนี่ยระยะใกล้คือ C4 มันก็มีโอกาสโดนหัวถ้าลากขึ้น ต้องลากนะทุกคน ถ้า AW ยิงยังไงก็โดน ตัวนะ หัวนี่ก็แล้วแต่โอกาสโอเคทุกคนไปแล้วบาย